สวัสดีครับ ครูชื่อครูอนันตศักดิ์นะครับสำหรับคลิปนี้คือคลิปวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม .หก คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสถิติกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าสถิติคืออะไร การเก็บรวบรวมทางสถิติคืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล แต่สำหรับบางที่เขาอาจจะซอยขั้นตอนย่อยนี้เป็นขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลนะครับ ซึ่งมันใช้ได้เหมือนกัน รูปแบบข้อมูลเนี่ยมันมีสองรูปแบบก็คือข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่คืออะไร เขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรง หรือเรียกว่าข้อมูลดิบนั่นเองนะครับจำได้ไหมคราวที่แล้วที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลมา สมมุติครูไปเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่เรียนกับครูนะครับ วิชาสถิติจำนวน สามสิบ คน แล้วครูก็เอาคะแนนมากาง มีคะแนนตั้งแต่ ยี่สิบสอง สามสิบเจ็ด สิบแปด สี่สิบสาม ห้าสิบหก ไล่ไปเรื่อยๆ คราวนี้ข้อมูลตรงนี้ เนี่ยแหละเรียกว่าข้อมูลดิบ ปัญหาก็คือมันไม่มีการเรียงลำดับ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย คำถามต่อมาก็คือถ้าเราจะไปพิจารณาต่อค่าต่างๆ วิเคราะห์ต่อ มันวิเคราะห์ยาก อ่านค่ายาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำเอาข้อมูลดิบเหล่านี้มาสู่การแจกแจงความถี่ สำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่เนี่ย เรามีแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆด้วยกัน ก็คือแผนภาพต้นใบ ตารางแจกแจงความถี่ และฮิสโตแกรม จริงๆแล้วมันมีวิธีการที่หลากหลายกว่านี้มากมายมหาศาลเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายในวิชาพื้นฐานเนี่ย เราจะโฟกัสแค่สามอย่างนี้เท่านั้น เราไปเริ่มที่อันแรกกันเลย แผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบคืออะไร ตัวอย่าง เห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านซ้าย ขีดตรงกลาง และตัวเลขที่อยู่ด้านขวา ตัวเลขที่อยู่ตรงด้านซ้ายเนี่ย เราให้ชื่อมันว่าต้น ก็คือเสมือนเป็นลำต้นของต้นไม้นั่นเอง ส่วนเห็นตัวเลขที่ด้านขวาที่มันยาวๆใช่ไหมครับ อันนั้นเราเรียกว่าใบ แล้วเราจะสร้างมันยังไง เพราะฉะนั้นแผนภาพต้นใบสร้างไม่ยากเลย วิธีการสร้างมีแค่สามขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนแรกเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก ขั้นตอนที่สองแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน นั่นคือส่วนต้น และส่วนใบ วิธีการแบ่งเราต้องพิจารณาจากค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดของข้อมูล มันจะช่วยทำให้เราแบ่งข้อมูลได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่สามเรานำข้อมูลจากขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยครับมาบันทึกลงแผนภาพอีกทีนะครับ ตัวอย่างนะครับ คะแนนสอบรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน สามสิบ คน ครูได้เป็นข้อมูลดิบดังกล่าวที่เราใช้ข้างต้นนะครับ ข้อมูลดิบเนี้ยสิ่งที่เราทำครูจะแบ่งเป็นสามขั้นตอนเรียกสั้นๆ หนึ่ง เรียง สอง แบ่ง สาม บันทึกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เรียง สิ่งที่เราทำก็คือเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียง วิธีการก็แค่ตัดข้อมูลทิ้งแล้วก็เขียนใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการเรียงลำดับมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าเราไม่ขีดข้อมูลทิ้ง บางครั้งเราไม่ทราบเลยว่าข้อมูลเนี้ยเราเอามาใช้แล้วหรือยัง บางครั้งข้อมูลซ้ำกันเยอะ ถ้าเราไม่ขีดทิ้งเลย เราก็อาจจะพลาดบางจำนวน บางจำนวนอาจจะขาดหายไปก็ได้ครับ อ่ะ ข้อมูลแรก สิบสอง ต่อจาก สิบสอง เป็นอะไรดีครับ อ่ะ มันก็คือ สิบสี่ เขียนอย่าลืมค่าทิ้ง หรือบางคนอาจจะถนัดค่าทิ้งก่อนค่อยเขียนก็ได้เหมือนกัน ข้อมูลต่อมา สิบสี่ ค่าทิ้ง ต่อมา สิบแปด ต่อจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็เรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการตัดทิ้งเนี่ยมันช่วยให้เราเรียงลำดับตัวเลขได้ง่ายยิ่งขึ้น และเราจัดการกับข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น อ่ะ คราวนี้เราเรียงลำดับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ข้อมูลตัวสุดท้ายของเราก็คือ ห้าสิบหก ข้อมูลตอนนี้ตั้งแต่ สิบสอง สิบสี่ ไปเรื่อยๆจนถึง ห้าสิบหก เรียงลำดับเรียบร้อยแล้ว เราเลยนำมาสู่ขั้นตอนที่สอง คือการแบ่ง เพราะฉะนั้นเราพิจารณาก่อนว่าข้อมูลเนี่ยค่าต่ำสุดคืออะไร ค่าสูงสุดคืออะไร ค่าต่ำสุดคือ สิบสอง ค่าสูงสุดคือ ห้าสิบหก สังเกตไหมครับ ทั้งต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยข้อมูลทั้งสองเป็นเลขสองหลักทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายก็คือให้ต้นของแผนภาพเนี่ยครับเป็นหลักสิบซะ ส่วนใบเป็นหลักหน่วย เพราะฉะนั้นต้นเนี่ยหลักสิบของเรามันไล่ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จบที่ ห้า ใช่ไหมครับ ก็เขียนเลขสุดท้ายก็แค่ ห้า ก็พอครับ คราวนี้เรามาสู่ขั้นตอนที่สาม คือบันทึก สำหรับการบันทึกเนี่ยเราก็แค่เอาข้อมูลที่เราเรียงลำดับเนี่ยมาค่อยๆใส่ลงแผนภาพนี้ซะ อย่างเช่น สิบสอง นะครับ ต้นก็คือ สิบ หลักสิบก็คือ หนึ่ง ใบก็คือ สอง สิบสี่ ต้นก็คือ หนึ่ง ใบก็คือ สี่ แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยครับมาลงไปเรื่อยๆ เราอาจจะใช้วิธีการฆ่าทิ้งเขียนเหมือนเดิม มันก็จะทำให้จัดการข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ คราวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ สำหรับเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญก็คือใจเย็นๆ อย่ารีบ เพราะถ้ารีบสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลบางอย่างหายไป แล้วถ้าข้อมูลหาย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการคำนวณการวิเคราะห์ข้อมูลผิดพลาดขึ้นมาครูไม่รู้ด้วยนะ คราวนี้เราทำไปเรื่อยๆ เราทำไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายก็คือ ห้าสิบหก ต้นเป็น ห้า ใบเป็น หก อ่ะ เราอาจจะทบทวนดูอีกทีนะครับว่าเอ๊ะข้อมูลที่เราใช้เนี่ยเราเอามาใช้ครบหรือยัง วิธีการเช็คก็คือนับจำนวนครับว่าข้อมูลดิบของเราอ่ะจำนวนเท่ากับต้นใบของเราหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างจากยอดขายรายวันหน่วยเป็นบาทเนาะของร้านอาหารแห่งหนึ่งจำนวน ยี่สิบห้า วันได้ผลลัพธ์เป็นดังนี้ วันแรก หกร้อยหกสิบ ห้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันหกสิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบห้า แต่ข้อมูลนี้เหมือนเดิม มันยังไม่มีการเรียงลำดับ อ่านค่าก็ยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำมาสู่ในรูปแผนภาพต้นใบซะ เพื่อให้มันทำได้ง่ายขึ้น มองค่าได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนแรกเหมือนเดิม หนึ่ง เรียง สอง แบ่ง สาม บันทึก มาสู่ถึงการขั้นตอนแรกเรียง เหมือนเดิมครับ เราดูก่อนอันไหนน้อยที่สุด สามร้อยหกสิบเจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือขีด สามร้อยหกสิบเจ็ด ทิ้ง แล้วก็เอาเอาลงมาเขียน ต่อจาก สามร้อยหกสิบเจ็ด ไหนลองดูคร่าวๆซิตัวไหนน้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า อ่า ต่อจาก สี่ร้อยยี่สิบห้า เป็น ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบห้า คราวนี้เราก็ดำเนินการนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นั่นเอง คราวนี้ข้อมูลเราเรียงลำดับแล้ว จาก สามร้อยหกสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วเรามาทำยังไงต่อ ขั้นตอนที่สอง แบ่ง สิ่งที่เราทำก็คือแบ่งเป็นต้น แบ่งเป็นใบใช่ไหมครับ ค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบเจ็ด ค่าสูงสุดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แต่คราวนี้แล้วแต่การพิจารณาของเราว่าจะให้ส่วนต้นเป็นอะไร ส่วนใบเป็นอะไร บางคนอาจจะให้ส่วนต้นเป็นหลักพันก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ส่วนใบเป็นหลักร้อยสิบหน่วย ทำได้เหมือนกัน ก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่ง แต่ในที่นี้ครูขออนุญาตให้หลักต้นเนี่ยเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักพันซะ ส่วนใบเป็นหลักสิบและหลักหน่วย คราวนี้ไม่ว่าเราจะทำต่างจากครูนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้เหมือนกันคืออะไร เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อน ขั้นตอนที่สาม บันทึก เพราะฉะนั้นจากข้อมูลดิบของเราเนี่ย แล้วแผนภาพต้นใบที่เราเขียนคร่าวๆไว้แล้วเนี่ย เขียนต้นไว้แล้วเนี่ย เราเอาใบมาบันทึกกัน สามร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นต้นด้วยเลขสาม มีตัวเดียวเนาะ ก็คือตัด สามร้อยหกสิบเจ็ด ทิ้ง เขียน หกสิบเจ็ด ลงไปในแผนภาพ หมดแล้วใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้ขึ้นต้นด้วยเลขสี่ มีอะไรบ้าง มีแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ตัวเดียว ก็ตัด สี่ร้อยยี่สิบห้า ทิ้ง แล้วก็เขียน ยี่สิบห้า ลงไป ขึ้นต้นด้วยเลขห้า มีอะไรบ้างครับ ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยเก้าสิบห้า มีสามตัว แล้วก็ตัด สาม ตัวนี้ทิ้ง ห้าร้อย ต้นเป็นห้า ใบก็เขียน ศูนย์ ศูนย์ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นเป็นห้า ใบก็เขียน เจ็ดห้า ห้าร้อยเก้าสิบห้า ต้นเป็นห้า ใบก็เขียนแค่ เก้าสิบห้า นะครับ คราวนี้เราก็ดำเนินการกระบวนการนี้ต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม ความระมัดระวังสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบว่าอันสุดท้ายจะจบด้วยที่ต้นเป็น สิบสี่ ใบเป็น แปดสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ของเรา คราวนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่าแผนภาพนี้ค่อนข้างยาวพอสมควรเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้หลักพันเป็นต้น แล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เราก็จะเห็นภาพว่าภาพมันก็จะยาว มันก็จะกว้างมากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแผนภาพต้นใบมันเห็นข้อมูลชัดเจนจริง แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นขนาดนั้นซะทีเดียว อ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างที่สามกัน คราวนี้แผนภาพต้นใบเนี่ยเราสามารถทำได้กับข้อมูลที่มากกว่าหนึ่งชุดด้วย ตัวอย่างนะครับ จากการชั่งน้ำหนักของนักเรียนชายจำนวน ยี่สิบสี่ คน และนักเรียนหญิงจำนวน ยี่สิบสี่ คน เป็นดังตารางอย่างนี้ เขาแบ่งเป็นโซนนักเรียนชาย โซนนักเรียนหญิง นักเรียนชายคนที่หนึ่ง หกสิบ คนที่สองน้ำหนัก สี่สิบเก้า คนที่สามน้ำหนัก แปดสิบเอ็ด ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายก็คือ ห้าสิบสาม กิโลกรัม นักเรียนหญิงคนแรกคือ สามสิบสี่ กิโลกรัม คนที่สอง หกสิบแปด กิโลกรัม แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายคือ หกสิบสี่ กิโลกรัม คราวนี้เราจะมาทำให้มันดูง่ายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง เรียง สอง แบ่ง สาม บันทึก ขั้นตอนแรกเรียง จากตารางเนี่ยครูอาจจะเรียงในกลุ่มเดียวกัน นักเรียนชายก็เรียงในกลุ่มนักเรียนชาย นักเรียนหญิงก็เรียงในกลุ่มนักเรียนหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนชายดูซิใครน้ำหนักน้อยที่สุด หาเจอหรือเปล่า อ่ะ คนแรกนะครับ น้ำหนักน้อยที่สุดก็คือ สามสิบสาม คนต่อมา สามสิบห้า ต่อมา สามสิบแปด และเราก็ขีดข้อมูลทิ้ง แล้วก็เขียนในตารางใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เหมือนเดิมต้องขีดทิ้งเสมอ ครูเน้นย้ำเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ขีดทิ้งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา อย่างที่บอกข้อมูลขาดหาย และการคำนวณก็จะพังทลายลง คราวนี้นักเรียนชายเราเรียงไปเรื่อยๆเนาะ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก ต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ส่วนนักเรียนหญิงก็เหมือนเช่นเดียวกัน เราเรียงระดับจากน้อยไปมาก ต่ำสุดน้ำหนักน้อยที่สุดก็คือ สามสิบ สูงสุดก็คือ แปดสิบสี่ กิโลกรัม อ่ะ คราวนี้เราได้ตารางที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วใช่ไหม เรามาสู่ขั้นตอนที่สองกันก็คือการแบ่ง วิธีการแบ่งเหมือนเดิมพิจารณาข้อมูลต่ำสุดและสูงสุด อันนี้ครูพิจารณาทั้งชายแล้วก็หญิงเลยเนาะ ข้อมูลต่ำสุดเนี่ยของเราก็คืออยู่ที่หญิง สามสิบ กิโลกรัม สูงสุดอยู่ที่ชาย แปดสิบหก กิโลกรัม คราวนี้ข้อมูลใจดี มันเป็นสองหลักทั้งคู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเลยแบ่งง่ายก็คือให้ต้นเป็นหลักสิบ ใบเป็นหลักหน่วยซะ คราวนี้เวลาวาดภาพเนี่ยจะวาดภาพยากนิดนึง เราจะให้ต้นลำต้นอยู่ตรงกลาง ส่วนใบกลุ่มที่หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่ง ใบกลุ่มที่สองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ครูให้ฝั่งซ้ายเป็นใบของนักเรียนชาย ฝั่งขวาเป็นใบของนักเรียนหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนชายแล้วก็มาบันทึกก่อน ต้นหลักสามพูดง่ายๆก็คือหลักสิบเนี่ยเป็นเลขสาม มีกี่ตัว ถ้าดูจากข้อมูลมีทั้งหมดสามตัว ก็คือ สามสิบส
1 19สาม สามสิบห้า และ สามสิบแปด นะครับ เราก็ขีดทิ้งซะ แล้วก็เอาข้อมูลมาเขียน เลขสี่มีกี่ตัว มีทั้งหมด สี่ ตัวคือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า และก็ สี่สิบเก้า ก็ขีดข้อมูลทิ้งแล้วก็นำมาเขียนนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขห้ามีทั้งหมด ห้า ตัว ก็คือ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ก็ขีดข้อมูลทิ้งแล้วก็นำมาเขียนนะครับ เวลาเขียนข้อมูลที่ค่าน้อยเราจะชิดข้างในต้นเสมอ สังเกตนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเราเห็นนะครับ อย่างเลขสามเนี่ย ขึ้นต้นด้วยเลขสาม สาม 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 ห้า สาม แปด เราจะเขียนสามเนี่ยใกล้กับลำต้น ห้า ไกลออกมา แปด ไกลออกไปอีก เพราะฉะนั้นตัวที่ชิดลำต้นคือค่าที่น้อยที่สุด แล้วก็เรียงออกไปข้างนอกนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขหก มี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบแปด หกสิบเก้า มีทั้งหมด เจ็ด ตัว เอาข้อมูลมาเขียนเหมือนเดิม ข้อมูลที่น้อยที่สุดชิดลำต้นซะ ข้อมูลที่เยอะที่สุดออกห่างจากลำต้น ขึ้นต้นด้วยเลขเจ็ดไม่มีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราข้ามเลขแปดเลย ขึ้นต้นด้วยเลขแปด มี แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบหก ก็เขียนศูนย์จากข้างใน ศูนย์ ถอยออกมา หนึ่ง สี่ แล้วก็หก แค่นี้เองครับ คราวนี้เราทำกระบวนการเดียวกันกับนักเรียนหญิง อ่า เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ อันไหนไม่มีก็เว้นว่างไว้ ค่าน้อยที่สุดชิดลำต้นเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แผนภาพต้นใบของสองกลุ่มข้อมูลเป็นดังนี้ครับ คราวนี้อ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้เราพูดถึงอะไรไปบ้าง เราเรียนอะไรกันไปบ้าง เราเรียนรูปแบบของข้อมูลไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ารูปแบบของข้อมูลมีอะไรบ้าง มีทั้งข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่ คราวนี้ข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่มีอีกชื่อหนึ่งคือข้อมูลดิบที่เราเรียกสั้นๆ สำหรับวันนี้ข้อมูลที่แจกแจงความถี่เราจะพูดโฟกัสที่สามประเด็นก็คือแผนภาพต้นใบ ตารางแจกแจงความถี่ แล้วก็ฮิสโตแกรม สำหรับคาบนี้ในคลิปนี้นะครับ เราโฟกัสแค่แผนภาพต้นใบก่อน ส่วนตารางแจกแจงความถี่กับฮิสโตแกรม เราจะอธิบายต่อในคลิปถัดๆไป ไม่ต้องห่วงครับ เราสอนแน่นอน อ่าวิธีการสร้างแผนภาพต้นใบ มีสามขั้นตอนหลักๆ คืออะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เรียง สอง แบ่ง สาม บันทึก เรียง เราเรียงอะไร เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามาก แบ่ง เราแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน คือส่วนต้นและส่วนใบ พิจารณาจากข้อมูลที่สูงสุดกับข้อมูลที่ต่ำสุด สาม บันทึก ก็แค่นำข้อมูลจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ที่เรียงลำดับแล้ว มาลงสู่แผนภาพ แล้วก็มาบันทึกข้อมูลเป็นแผนภาพใหม่ แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปในครั้งนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงตารางแจกแจงความถี่กันต่อว่ามันมีแบบไหนกันบ้าง และเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พอเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สรุปเนื้อหาของที่เรียนไปในชั่วโมงนี้นะครับ ก็คือมีอะไรบ้าง histogram แผนภาพต้นใบ histogram เนี่ยก็คือแผนภูมิแท่ง ธรรมดาธรรมดาแบบทางด้านขวานี้นั่นเองนะ พี่มีตัวอย่างตรงนี้แล้ว นะครับ เลขห้าตรงนี้ก็คือห้าตรงนี้ สิบห้าตรงนี้ก็คือสิบห้าตรงนี้ สิบตรงนี้ก็คือสิบตรงนี้ และนี่ก็คือแท่งที่หนึ่ง นี่ก็คือแท่งที่สอง แท่งที่สาม นี่ก็คือแท่งที่หนึ่ง แท่งแต่ละแท่งก็คืออัตราภาคชั้นของข้อมูลนะครับ ตามนี้เลย ความสูงของแท่ง ก็คือความถี่ นี่ไง สูงก็คือความถี่ว่ามีกี่ข้อมูลกี่ตัวนะครับ ที่ตกอยู่ในชั้นนั้น ความกว้างก็คือความกว้างของชั้น อันนี้ก็หนึ่งถึงสิบนะ แต่ไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนะ ไปดูในรายละเอียดอีกทีนึง ต้องเป็นขอบล่างถึงขอบบน หรือเราจะใช้ตรงกลางเนี่ยก็คือจุดกึ่งกลางชั้นก็ได้ รูปหลายเหลี่ยมความถี่ อันนี้เป็นเพื่อนสนิทของ histogram หลายเหลี่ยมความถี่ครับ รูปที่ได้จากการเชื่อมจุดกึ่งกลาง keyword นะน้องดูข้างบนเห็นปะ ข้างบนเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นเส้นปะข้างล่างแล้วนะ พี่ก็แค่ลากเชื่อมจุดกึ่งกลางเห็นไหมครับ นี่ไงเชื่อมเลย เชื่อมเลย เชื่อมเลย เชื่อมเลยตรงนี้ออกมาเชื่อมกึ่งกลางของรูปข้างบน ก็ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยมีเหลี่ยมเยอะไหมนี่ไงนี่หนึ่งหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเหลี่ยมเยอะเลยเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมความถี่ แล้วก็ลงมาที่เส้นโค้งความถี่ frequency curve คือรูปหลายเหลี่ยมความถี่ที่ปรับเป็นเส้นโค้งเอาสีแดงข้างบนครับ ปรับเป็นเส้นโค้งปั๊บ เนี่ยคร่าวๆแค่นี้เอง อันนี้มาเพื่อนกันนะ กลับไปดูภาพรวมของสามอันนี้ อันนึงแผนภูมิแท่ง อันนึงเชื่อมจุดกึ่งกลาง อันนึงโค้ง keyword หลายเหลี่ยม โค้ง แค่นี้เอง แล้วก็ part อีก part หนึ่งของเรานะครับ ก็คือเรื่องแผนภาพต้นใบ เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย มาเขียนเป็นต้น อย่าลืมต้นก็คือหลักสิบ หลักร้อยขึ้นไป ส่วนใหญ่ก็แค่หยุดที่สิบกับร้อยนี่แหละนะครับ ใบคือหลักหน่วย แล้วก็ตัวนี้แปดก็คือศูนย์ แปด นะครับ ก็หลักสิบคือศูนย์ หลักหน่วยคือแปด ยี่สิบสี่ หลักสิบคือสอง หลักหน่วยคือสี่ สอง สี่ นะครับ นี่สอง สี่ อันนี้ก็คือยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สอง เจ็ด อย่างนี้นั่นเองนะครับ สิบคือสอง หลักหน่วยคือเจ็ด สามสิบห้า แล้วนี้หลักสิบ กับหลักร้อยเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นเอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ประกอบกันครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน